EP สิบเก้า สองตัวบนชุดเต็ม คิดว่าใช่ วันนี้ สอง มกราคม หกแปด สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพบเจอกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานได้จัดชุดสองตัวบนชุดเต็มมาฝาก สำหรับเลขเด่นวันนี้วันสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีที่น่าสนใจอยู่หลายตัว ขึ้นอยู่กับความชอบและก็โชคลาภของแต่ละคนนะคะ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ มารับชมกันต่อกับแนวทางสองตัวบนชุดเต็ม ข้อมูลจากช่องมหาบารมีนำโชค เรามารับชมข้อมูลย้อนหลังกันสักหน่อย เพื่อประกอบการพิจารณากันต่อนะคะ ตั้งแต่งวด หนึ่ง สิงหาคม ถึงงวด หนึ่ง ธันวาคม ถูกตัวตรงติดต่อกันเก้างวด สำหรับผลงานวันล่าสุด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงช่องวันแรก ผลหลังบันออก แปดหกสาม เลขไม่เข้าค่ะ มาตามกันต่อกับงวดนี้งวดสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ชุด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ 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 ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หกแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด และเก้าแปด เป็นชุดสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หากอยากถูกรางวัลที่หนึ่งเพียงหาเลขมาใส่ข้างหน้าแล้วไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสลากที่ออกตัวเลขจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังหรือของเอกชนสะดวกเป็นอย่างมากนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่านที่รอชมแนวทางหวยอั้นรอบที่หนึ่งมาแล้วนะคะ หลายคนคงสงสัยอั้นทำไม หวยอั้นอันเนื่องมาจากสาเหตุที่อั้นเพราะตัวเลขนั้นเป็นหวยตามกระแสหรือเลขมงคลหรือเป็นข่าวดังเหลือเกินส่วนมากเป็นเลขมงคลค่ะ ทำเอาหลายๆคนอดเสียดายเลขเด็ดไม่ไหวเพราะว่าตั้งใจและก็ชอบตัวนี้ไปแล้ว เลขอั้นมีโอกาสที่จะออกได้สูงนะคะ แต่บางครั้งหวยอั้นก็ไม่ออกค่ะ มาดูหวยอั้นประจำงวดนี้กันเลยงวดสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้เป็นหวยอั้นรอบที่หนึ่งนะคะ อันชุดสามตัวตรงสามตัวโต๊ดได้แก่เจ็ดห้าสอง เก้าเจ็ดห้า ห้าหกแปด ห้าหนึ่งเก้า สี่ห้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดเก้าสอง สามสองสาม และอันชุดที่เป็นสองตัวบนล่างตัวตรงและตัวกลับได้แก่ หนึ่งเก้า สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกแปด และเจ็ดเก้า อันนี้เป็นหวยอั้นรอบที่หนึ่งนะคะยังมีรอบที่สองอีกนะคะแอดมินก็ไม่ทราบค่ะว่าวันนี้เลขอันจะออกหรือไม่นะคะ ก็ลองเอาไปเทียบกับตัวที่ท่านชอบดูนะคะและก็ต้องมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ค่ะ มาดูแนวทางเลขปิดท้ายคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลขเข้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะคะใครที่ชื่นชอบแนวทางสายนี้แคปหน้าจอไปได้เลยค่ะ ผลงานวันล่าสุด สิบหก ธันวาคมผลรางวัลออก แปดหกสาม ให้ถูกในส่วนของ สามหก ตัวกลับ และผลรางวัลเลขท้ายที่ออก สองหนึ่ง ยังให้ถูก หนึ่งสอง ที่ตัวกลับอีกด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลวันนี้งวดสองมกราคมเลขปิดท้ายให้ชุดสามตัวมี แปดสี่สาม แปดสามหก สามเจ็ดหนึ่ง และชุดสองตัวมี สี่สาม สี่ห้า สี่แปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง และหนึ่งห้า มาดูแนวทางจากเลขปกคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้เลขเข้ามาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวทางสายนี้ แคปหน้าจอใบได้เลยนะคะ ผลงานงวดล่าสุดให้ถูก แปดหกสาม ให้ถูกในส่วนของจับคู่ สามหก หกสาม สำหรับวันนี้งวดสองมกราคม เลขจากคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จับคู่ชุดสองตัวได้ ได้แก่เลข สองสี่ สองเจ็ด สองห้า สองหก สองเก้า สี่เจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ห้าหก ห้าเก้า และหกเก้า มาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วย เลขวิ่งสายทหาร สำหรับสถิติเลขวิ่งสายทหารหลุดสองงวดติดและกลับมาเข้าในงวดที่แล้ว งวดล่าสุด สิบหก ธันวาคม สายทหารให้วิ่งแปด ผลรางวัลออก แปดหกสาม ปรากฏว่าถูกวิ่งแปดที่หลักร้อย สำหรับข้อมูลงวดนี้ เลขวิ่งสายทหารก็ให้มาแล้วค่ะ งวดสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งหนึ่ง สิบล้าน หนึ่ง มาล้านเปอร์เซ็นต์ โชคดีจงเป็นของท่าน มาลุ้นไปด้วยกันนะคะงวดนี้ว่าหนึ่งจะมาไหมค่ะ ชมคลิปจบแล้วช่วยเติมกำลังใจให้แอดมินและทีมงานกันด้วยนะคะ ด้วยการกดชอบ กดแชร์ หรือกดขอบคุณแล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ